กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวสองเจ็ด สอง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สอง หนึ่งเลขสามตัวบนออกสอง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งเลขสองตัวบนออกสอง หนึ่งเลขสองตัวล่างออกสาม เก้า สาม เก้า ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวสอง เจ็ด สอง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สอง หนึ่งเลขสามตัวบนออกสอง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งเลขสองตัวบนออกสอง หนึ่งเลขสองตัวล่างออกสาม เก้า สาม เก้า ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวสอง เจ็ด สอง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สอง หนึ่งเลขสามตัวบนออกสอง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งเลขสองตัวบนออกสอง หนึ่งเลขสองตัวล่างออกสาม เก้า สาม เก้า